ต่อกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสอง สำนักพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเร่งขับเคลื่อนโครงการพัฒนาอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ภายใต้แนวทางเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ และโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพันเอกธนชาติเหมจันทร์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสอง ได้ลงพื้นที่ตำบลหนองแวงเพื่อตรวจเยี่ยมและให้การสนับสนุนประชาชนในหลายด้าน มีโครงการสำคัญนะคะ ได้แก่โครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน มีการสนับสนุนกลุ่มผู้เลี้ยงโคเจ็ดราย สร้างคอกเลี้ยง พร้อมกับมอบวัว ห้า ตัวและลูกติด หนึ่งตัว ขณะเดียวกันค่ะยังส่งเสริมอาชีพการผลิตน้ำพริกจิ้งหรีดให้กับชาวบ้าน สนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นรวมไปถึงส่งเสริมโครงการเกษตรผสมผสาน มอบไก่พื้นเมือง สุกรปลาดุกและกบในกระชังให้กับเกษตรกรในพื้นที่รวมกว่า สาม รายนะคะ พร้อมกับขุดสระน้ำเพื่อการเกษตร โครงการทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างงานสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงตามแนวทางการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนค่ะ